สวัสดีนะครับ FC สวัสดีครับผม ก็ทักทายกันนะครับ วันนี้เราก็พามาดู อ่างเก็บน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอ่างเก็บน้ำที่นี้นะครับ ก็ติดกับ วัด นะครับ วัดกกตูมนี่เองนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดเนาะ นี่นะครับ ที่เราเคยมาทำบุญกันนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นวัด แล้วก็ บริเวณนี้ก็อีกเช่นกันนะครับ ที่เป็น อ่างเก็บน้ำ นะครับ ของชาวบ้านนะครับ ที่เอาไว้ใช้ นะครับ ในยามหน้าแล้งนะครับ ใช้ได้นะครับ มันเหมือนกับ เป็นสายเลือดของ หมู่บ้าน กกตูมเลยทีเดียว เพราะว่า เวลาเขาดูดน้ำขึ้นมาใช้เนี่ยนะครับ ใช้ได้ทั้งปี เพราะน้ำนี้ไม่แห้งเลยนะครับ นี่ แล้วบริเวณนี้อีกเช่นกันนะครับ ก็คือจะเห็น ภูเขานะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งมีไฟคุกรุ่นอยู่ในก็เป็นไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ มันได้ลามมาทางฝั่งนี้แล้วนะครับ นะยังไหม้อยู่นะ FC นี่นะครับ ยังเห็นอยู่เป็นเปลว เป็นกลุ่มฟันไฟนะครับ แล้วก็มี ชาวบ้านนะครับเขาลงข่ายเนาะ หาปลานะครับ นี่นะครับ FC ดูเอาเอง และก็นี่นะครับนะ FC นะบริเวณนี้ก็จะเป็น บริเวณฝายน้ำล้นนั่นเองนะครับ ถ้าน้ำมันสูงขึ้นมาแต่สูงขึ้นมาตรงนี้นะ มันก็จะล้นนะครับ ล้นข้ามมาฝั่งนี้เลยนะ นี่ลงทางนี้เลยลงห้วยแล้วก็ไหลไปนะครับ ไม่รู้ไปมันจบที่ไหนบ้างนะครับ แต่ว่าถ้ามันน้ำเยอะมันก็จะไหลลงมานี่นะครับ เป็นก็เรียกฝายน้ำล้นเนาะ นี่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นถนนนะ ผ่านได้เหมือนกัน เวลาถ้าไม่ใช่หน้าน้ำเนาะก็จะ ผ่านได้นะครับ แต่แอดก็ไม่กล้ามาเพราะว่าอะไร ทางไม่ดีอยู่ตรงโน้นนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ ก็กว้างอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็กว้างอยู่ทีเดียว ก็ถือว่า เก็บน้ำได้หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับบอกตรงว่าไม่เคยเห็นมันแห้งสักทีนะ บริเวณนี้ไม่เคยเห็นมันแห้งสักที นี่เนาะ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ก็บรรยากาศสวยงามพอสมควรนะในหมู่บ้านแถวนี้นะถ้าใครอยู่มีที่อยู่ติดน้ำอย่างนี้ก็ work เลยนะครับ เพราะว่าได้สามารถจะปลูกผักได้เลยเนาะ นี่นะครับ บริเวณนี้ สวยงามนะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งทีเดียว นะที่เราได้เห็นนะครับ ก็ตรงนู้นก็จะเป็น ที่ของชาวบ้านเขานะครับ นี่ บริเวณนี้เนาะที่ชาวบ้านครับ ก็ไฟก็ไหม้อยู่ต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมื่อคืน ยันถึงตอนเย็นนี้ก็ยังไม่หยุดหรอกไม่มีหยุดอยู่แล้วนะครับก็จะไหม้ไปจนกว่าจะหมดเชื้อเพลิง เชื้อไฟเลยทีเดียว นี่เราเดินมาดูเนาะว่า ตรงนี้ ก็ถ้าจัดเป็นสถานที่ เป็นปอดของชาวบ้านก็ได้นะ จัดให้สวยๆงามๆนะครับบริเวณนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นทาง รถวิ่งได้พอสมควรเลยล่ะ จัดให้ดีหน่อยแล้วก็ทำข้างๆเนี้ย เป็นที่นั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำข้างๆบริเวณตรงนี้นะครับทำให้มันเหมือนคล้ายๆสวนหย่อม แล้วมันจะเป็น สถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านทีเดียวนะครับ เอาจริงๆนะ นี่นะ บริเวณแถวนี้ก็จะสวยงามนะครับ นี่เนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นป่านะครับ FC นะป่าทึบเลยนะครับเป็นป่า เรียกป่าข้างทางอะไรแหละนะ ก็จะเป็นน่าจะเป็นที่เขาสร้างขึ้นมาแหละไอ้อ่างน้ำนี้นะครับสร้างไว้เก็บกักน้ำเลย แสดงว่าสร้างไว้นานแล้ว นะครับ มันก็เลยดูเหมือนเก่าแก่นะครับหลายปีหลายสิบปีเลยทีเดียวเนาะ มันเป็นคันอ่ะ เหมือนก็เอาดินมาถมเป็นคันกั้นน้ำไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นอ่างกักเก็บน้ำไว้นะครับนี่ นี่นะ FC นะครับสวยงามนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านของ อีกที่หนึ่งนะครับ นี่เนาะ สวยนะ ถ้าทำดีๆจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เลยละนะครับ บริเวณนี้ ก็พา FC มาดูนะครับว่า สถานที่ที่นี้นะครับก็มีสถานที่สวยงาม นะครับพอสมควรทีเดียวนะครับกกตูมก็ไม่มีค่อยมีใครมาสนใจเท่าไหร่เนาะ บริเวณนี้ส่วนมากเขาจะมาหาปลากัน ถ้าทำดีๆเนี่ยมันเป็นแหล่งช่วงเย็นเนี่ยออกมาวิ่งเว่งได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ นี่นะครับ นะบรรยากาศก็สวยงามแล้วก็มีไฟไหม้เป็นหย่อมๆนะ ในภูเขานะครับไฟจะไหม้นะครับบริเวณเนี้ย เนี่ย ควันไฟก็จะขึ้นตลอดนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับ มันก็จะเป็นเขตติดต่อของรอยต่อของเขาละว่าง่ายๆ นี่นะก็จะสวยงาม นี่นะครับ สวยงามจริงๆถ้าเป็นเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับบริเวณ แถวนี้เนาะเพราะน้ำไม่แห้งเป็น สวยทีเดียวนะครับ ดูเอานะครับบริเวณนี้ ก็ต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้ใหญ่ รถวิ่งได้นะครับ ก็เสียงนกเสียงกาทีเดียว นี่ระหว่างตรงนี้นะก็คือ หมู่บ้านกกตูมนะครับ ซึ่งห่างจากกกอกก็ประมาณ 2-3 โลได้นะครับอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่ สวยงามนะครับข้างๆก็จะเป็นป่าอีกด้านก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น ไปที่วัดเลยนะครับ ก็พา FC มาดูเนาะว่าที่นี่ก็มีสถานที่น่าเที่ยวอยู่นะครับ น่าพักผ่อนหย่อนใจว่างั้นเถอะ แต่ไม่มีคนมา เท่าไหร่เนาะชาวบ้านเขาก็ คงจะไม่เหมือนในเมืองนะครับถ้าเป็นในเมืองเขาก็จะ อย่างเป็น ไอ้หนองหานนะ ก็จะวิ่งกันพักผ่อนอะไรต่ออะไรเนาะเพราะอันนั้นคนมันเยอะไง แต่นี้อย่างว่าแหละหมู่บ้านเขาก็ไม่ค่อยได้สนใจบ้านใครบ้านมันนะครับเย็นมาก็อยู่บ้านใครบ้านมันอีก เช้ามาก็ไปทำงานนะครับ ทำไร่ทำนาเขา นี่แหละนะครับ ชัดเจนนะครับผม โอ้โห ฝายน้ำล้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฝายน้ำล้น ถ้ามันน้ำเยอะ มันก็จะล้นผ่านลงห้วยไปนะครับไม่รู้ไปไหนแล้วแต่ไป ข้างล่างก็จะเป็นที่ลุ่มที่ต่ำ นะครับ นี่ ชัดเจนนะ FC เด็กๆก็จะมาตกปลากันแล้วนะครับ โอ้ นี่ ก็พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับ ตกปลาอะไรก็ได้หมดนะครับ แถวนี้ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ FC นะครับ อัปเดตไฟนะครับ อัปเดตไฟว่าไหม้มาถึงไหนยังไงนะครับ มันก็ไหม้รอบเขาไปทั่วแหละนะครับ มันไม่หยุดแน่นอนนะครับ บริเวณนี้ ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ